คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์สรานรมเรดิโอ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวดวงน้อยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องมุมมองของเยาวชนต่อกระทรวงการต่างประเทศ โลกกว้าง และการศึกษาในอนาคตนะคะ วันนี้นะคะหนูก็อยู่กับน้องกฤตแล้วก็น้องต้นน้ำค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ แล้วก็เรียนที่โรงเรียนไหนอยู่ชั้นอะไรคะ
สวัสดีครับ My name is กฤตยอดอินท์ล้อม and I go to Ruamrudee International School and I am about to start my senior year.
น้องเรียนที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีนะคะ แล้วก็กำลังจะเริ่มปีการศึกษา ระดับมัธยมปีที่ 6 นะคะ แล้วน้องนะคะ
นี่ครับ My name is สิริพจน์ สนิทวงศ์ ณ อยุธยา Name is ต้นน้ำ and I'm about to start my senior year at Ruamrudee International School.
ก็คืออยู่โรงเรียนเดียวกัน แล้วก็ปีเดียวกันเลย
ครับ
ก็เป็นเพื่อนกันสนิทกันไหมคะ
สนิทกัน
อ๋อโอเคค่ะ ก็วันนี้มาทำอะไรที่กระทรวงการต่างประเทศคะ
We're basically here to find out what the Ministry of Foreign Affairs does, right? Because me and Tanam, we are interested. We're interested, yeah. We're interested in becoming diplomats. So yeah, we just wanted to see what the Ministry of Foreign Affairs does and the different departments they have here.
ค่ะก็เหมือนมาคล้ายๆกับฝึกงานนะคะ ที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ ก็ดูว่ากรมต่างๆทำงานเรื่องอะไรบ้าง เพราะว่าทั้งสองคนก็สนใจยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ แต่แค่สนใจในการเป็นนักการทูตในอนาคตนะคะ Right. จะให้น้องๆเลือกคำสามคำนะคะ ที่อธิบายความรู้สึกของน้องที่มีต่อกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
Word we have is stressful because before coming here, I just imagine everyone being very stressed and it'll be like everyone's carrying like a burden of trying to improve the country.
ก็น้องบอกว่าคำแรกนะคะคือแบบมีความเครียด เพราะว่าเหมือนทุกคนรู้ว่างานที่ทำที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะมันก็จะเข้าสู่แบบการปรับปรุงพัฒนาประเทศและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามีแบบสิ่งที่แบบต้องรับผิดชอบสูงนะคะค่ะ
A word that I'd use to describe the Ministry of Foreign Affairs is purposeful and fulfilling, because out of all the staff I've talked to, a lot of them have said that they feel like they are very fulfilled because they're working towards a better Thai society.
น้องก็ให้คำสองคำเลยนะคะบอกว่ามีเป้าหมายที่ดีนะคะแบบทุกคนพยายามทำงานร่วมกันเพื่อที่จะได้พัฒนาแล้วก็แบบได้ถึงเป้าหมายเดียวกันนะคะ แล้วก็บอกว่าได้คุยกับพนักงานที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะเรารู้สึกว่าทุกคนทำงานแล้วอิ่มใจค่ะ ก็คือคำที่สามของน้องนะคะ fulfilling ค่ะหนูว่าการต่างประเทศมีความเชื่อมโยงกับชีวิตยังไงคะ
I think it has big impact because if like there are new law policies that are made here, then they will impact us in some way, since we're living in the country.
การต่างประเทศนะคะก็กระทบน้องเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีกฎหมายหรือว่ามีสิ่งใหม่ ๆ ที่จะทำภายในกระทรวงอะค่ะก็จะน้องและแบบคนไทยก็ได้รับผลกระทบนะคะ What does the youth offer to this place?
I feel like the youth offers a lot to the Ministry of Foreign Affairs because the youth are the sort of experts at social media. So they're the best at getting out information and putting out as much information as possible. So some things that the youth can offer are, for example, making sure that policies are well known and that laws are well known. So to help spread awareness, essentially.
น้องก็บอกว่าด้านโซเชียลมีเดียเลย เพราะว่าเราก็เติบโตมาในยุคสมัยแบบเทคโนโลยีนะคะ ก็เลยสามารถช่วยเรื่องการผลักดันแบบสื่อกระจายสื่อนะคะทุกคนจะได้แบบเข้าใจว่าทางกระทรวงทำงานด้านไหนบ้าง แล้วก็เหมือนทุกคนจะได้มีความรู้มากขึ้นค่ะ
The people here are friendly, right? I like how they have a lot of jokes, and I feel like Thai people, they're really funny. They have like a really good sense of humor, and they just have a lot of empathy.
น้องเขาก็บอกว่าคนไทยนะคะแบบตลกค่ะ คนไทยเป็นคนตลก ก็คนไทยก็แบบมีไมตรีจิตที่ดีนะคะ แล้วก็แบบชอบชวนคุยเนาะ เป็นคนไทยปะเนี่ยไม่เห็นชวนคุยในรายการนี้เลย
Yeah. Hey.
ค่ะ แล้วจุดด้อยล่ะคะ
The traffic here is really bad. However, the BTS is pretty convenient, especially if you live in the city like me.
ก็เขาก็บอกว่าจราจรนะคะเป็นจุดด้อยของเมืองไทยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะแค่แบบเฉพาะในกรุงเทพนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นคนที่อยู่ในเมือง เขาก็เลยแบบรู้ว่าแบบจราจรมันติดขัดแค่ไหนนะคะแล้วน้องก็ชอบระบบรถไฟฟ้านะคะ เพราะว่ามันสะดวกสบายแล้วก็มีแอร์ค่ะ มีอะไรอยากบอกเพื่อนๆไหมคะ
The Ministry of Foreign Affairs isn't as serious of a place as you might think, right? Originally, when I was coming here, I thought, oh, everybody's gonna be working hard. Everybody's gonna be like, oh, typing, working away. But being here and actually talking to the people who work here, they're quite relaxed, quite chill. There is a lot of work, but they get through it.
ตอนแรกเขาคิดว่าตอนจะมาก่อนที่จะมาทำงานที่นี่นะคะ ว่ากระทรวงการต่างประเทศทุกอย่างจะแบบมีเครียดตึงทุกอย่างแบบทุกคนตั้งใจทำงานแบบก้มหน้าก้มตาพิมพ์ แต่ว่าแม้แต่ว่างานที่นี่หนักนะคะเขาก็รู้สึกว่ามันไม่เครียดเท่าที่เขาคิด แล้วก็มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ
และพี่อะครับพี่เป็น intern ที่กระทรวงต่างประเทศใช่ไหมครับ
ชื่อแพทค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานค่ะ
นี่เป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงครับ
ภัสสรากุลละวณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ Are you planning on being a diplomat? พี่แบบอยากเป็น
นักการทูต
นักการทูตไหมครับ
ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าตอนแรกคืออยากทำงาน UN ก็เหมือนน้องก็คือเคย
อืม ทำ MUN
ทำ Model UN มาเป็นแบบคลับนะคะ ที่เราก็แบบดูเรื่องแบบปัญหาของโลก แล้วก็พยายามแก้ไขนะคะ แบบคุยกันแบบสมมติว่าเราเป็นตัวแทนของแต่ละประเทศ ก็ทำแล้วก็รู้สึกชอบค่ะ รู้สึกว่าแบบอยากทำงานที่มีความหมายและอยากแบบ like change the world แบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
ช่วยโลกอะไรอย่างงี้แล้วก็แต่ตอนนี้ก็มาลองแบบดูระบบราชการ ก็สนใจค่ะแบบชอบนะคะแบบชอบโดยเฉพาะ my boss นายของหนู <laughs> ผอ.ขวัญแพทเป็น FC <laughs> ชอบผอ.มากค่ะ แล้วก็ชอบแบบ the environment คือทุกคนใจดีแบบพี่คนพี่รุ่นพี่ที่เป็นนักศึกษาฝึกงานด้วยค่ะ ทุกคนก็ใจดีค่ะ ก็เลยชอบ Yeah, I quite like it here. วันนี้รายการดาวดวงน้อยก็ขอลาผู้ชมทุกคนไปก่อนนะคะ